สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AOFFER Caster นะครับ วันนี้อยู่กับผมและเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นก็คือฮีโร่ใหม่เนาะ นี่ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไร
In the name of the immortal,
ซุยุหรอ
evil will be routed.
ที่บอกอันนี้ผมอ่านถูกไหมเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เน้นกด skill ค้างนะครับ ถ้ากดค้างมันก็จะมีเรียกว่าอะไร เหมือนมีร่างยักษ์อยู่ข้างหลังมันนะครับ แต่ถ้าเรากดทีเดียว
Enjoying the breeze with some fine tea.
มันก็จะเป็น skill ที่ผมกดเมื่อกี้ก็จะเป็น แบบนี้
What more could one ask?
ถ้ากดทีเดียวจะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้ากดค้างมันก็จะพุ่งแบบที่ผมพุ่งเข้าไปใน creep เมื่อกี้เนาะเห็นไหมครับมันจะมีหลอด
When the people cry out in suffering, I shall answer.
โอเคแล้วผมอัพ skill 2เนาะ เล่นผมเจอไฮลอดอ่ะ ผมรู้สึก skill อ่ะเนี่ยไอ้ skill เนี่ยรู้สึกจะเป็น skill 2นะ เนี่ย skill 2ของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ จะสับรัวๆนะ รู้สึกสับไม่ค่อยเข้าเลย
Grant me your strength.
มันจะมีหลอดอยู่เนาะส่วนนี้ skill 3เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ skill มันก็จะพลิกแพลงได้หลายสมมติผมจะออกปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ผมจะยิง <laughs> ยิงก็ยิงไม่โดน โอเคหลักๆก็ skill ก็จะประมาณนี้ รอบนี้โดนนะ นี่ผมมีเพื่อนมาด้วย ผมคิดว่ามาแค่2นะฮะ เมื่อกี้ถ้าผมกด skill 1ทันอาจจะได้นะ เพื่อนได้นะ
Death is nothing.
เพราะว่า skill 1นี่มันจะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งนะครับจังหวะที่มันหายเข้าไปเนาะแล้วก็ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะ
Only when there is peace can the heart truly be free.
ช่วยเพื่อนเอาเต่านิดนึง ช่วยนิดนึง
Through this mask,
โอเคเดี๋ยวเราจะดันเลยนะครับ
I fear.
เพราะว่าแฮร์รอต กำลังจะบอกว่าหายไปไหนก็ไม่รู้
When the people cry out in suffering, I shall answer.
นี่ผมจะยิง นี่ อันนี้แรงอยู่นะครับ skill 3 mage เขามาอีกแล้วนะ ผมคิดว่าเขาอาจจะมาด้วยกันเนาะ เพราะว่าเขามาย้ำผมบ่อยมากเลย ไม่โดนอีกเหรอ
Behold my ascension!
ยิง สอยไปหนึ่งที โอเคเขากลับไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติถ้าเราอยู่ในร่างนี้มันจะเดินช้านะครับเห็นไหม แต่ถ้าเป็นร่างปกติมันก็จะเดินเร็วนิดนึงนะ
Expel the scourge!
โอ้ผมอัพ skill 2แล้วกัน เราก็ระหว่างนี้ก็ฟาร์มตัง
We can enjoy the tales of heroism when there is peace.
เขาไม่มาแล้วก็ตีฟาร์ม โอเคผมจะเดินออกธรรมดานะ ปึ๊บ <laughs> ใส่ตามเราไม่ทันเราเพื่อน
Face divine wrath!
นี่ผมจะไม่ไปเนาะ เพราะว่ากลางมันหายนะผมกลัวว่าไปหรือจะเอนะ ผมลองยิงเข้าไปข้างใน ไม่มีนะ เกะกลางเขาอยู่นู่นนะครับ ให้เรา หายไปแล้วนะแล้วเราก็ดันนะเหมือนเดิม เขาหายเราก็ดันนะเอ้าอยู่นี่เหรอเนี่ย อุ้ยผมต้องออกแล้ว เมื่อกี้ถ้าผมไม่ออกผมมีโอกาสตายสูงมากนะ เพราะเมื่อกี้อาร์มอนมันมาด้วยนะ
I shall enjoy all the worldly things
นี่อาร์มอนมันฟาร์มอยู่ ตรงนี้
once my vigil is over.
ไว้ใจไม่ได้เลยนะ โอเคเขาไปเราก็ดันนะเหมือนเดิม
It's the people's faith that allows me to be their guardian.
ระหว่างนี้เราก็ คุยกับคีป น่าจะแตกนะวันนี้ โอเค แตกแล้วเราก็ไปเลนอื่นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมชาร์จหรอก โอเคผมได้ assist อยู่นะครับ ผมรู้สึกผมโดนเวทอาร์มอนแรงมากเลยอะ โดนอันติไปครึ่งหลอดเลยนะ เยอะมาก เดินด้วยร่างปกติดีกว่า เคลียร์คี มีตรงนั้นเหรอ ปึ๊บ นี่ โอเคสตัน ไล่ลายิงจนตายเลย นี่ผมไม่ได้ดูเลนตัวเองเลยอะ แตกมันอะ โอ้เรียบร้อยนะครับ ไม่ทันเนาะ นิดเดียวเนี่ยผมไม่ได้ดูนะ ผมไปช่วยเพื่อนก่อน แต่มียานี่ฟรีฟาร์มมากเลยเนี่ย อุ้ยไม่ตาย โอเคได้อยู่นะครับ
What legendary work.
ฟิกเกอร์ไปเอานะ อุ้ยไม่โดน เอา อุ้ยผมเล็งเผื่อไปหน่อยอะ เผื่อเยอะเกินอะ skill 3ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ skill 3นี่ มันจะเหมือนกับ ulti โนแลนนะ ที่เราใช้แล้วตัวเราจะถอยหลังออกมาเนาะ skill 3จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน skill 2ก็ พ่นสเปรย์ไป สเปรย์ ปุ๊บนี่เราก็ถอยออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยเอามาเลยอ่ะ มันแข็งเกินอ่ะ โอเค เรายิงไปก่อน นี่ อุ้ยมียานี่ฟรีจัดนะ คือเขาพยายามแยกดันเนาะ
Fight as one.
จริงๆมันก็ถูกแล้วนะ เพราะว่า ทีมเขาสู้ไม่ได้นะ เขาก็ต้องแยกดันนะ แสดงว่ามียาคนนี้เล่นเป็นนะครับ น่าจะค่อนข้างเก่งเลยนะ
Face divine wrath.
แล้วพอเราแยกเราก็โดนนะ เราดันได้ปะ เนี่ย
Behold my ascension.
ผมจะไม่พุ่งไป โอเค skill ฝากไว้แค่นี้พอ ผมไปเอาหลอดดีกว่า
Face divine wrath.
อยู่นี่หรอ
Out of the way.
เมื่อกี้ถ้าผมไม่เอาผมว่าผมตายนะครับ เมื่อกี้ มีย่ายิงแรงมากเลยอ่ะ
When the people cry out in suffering, I
นี่เราก็ฮิวเลือด ไปก่อน skill 2นี่ฮิวเลือดแรงมากครับ
shall answer.
ผมรู้สึกเหมือนทุก skill จะเป็น skill heal เลือดหมดเลยนะ แบบแท็กๆเราก็ได้ฮิวเลือดนะ
Go clear the way.
ไปนู่นแล้ว โอ้โห พี่เขาก็สุดเกิน <laughs> พี่แกนี่สุดมากอะ วิ่งเข้ามาคนเดียวเลยนะ เพื่อนตามไม่ทันนะ นี่ ยิงเช็คไปก่อน พุ่งไปเช็คเหมือนกัน
Move without flaw. Strike without hesitation.
เดี๋ยวเราจะใช้ skill 3นะกดดัน อุ๊ยจะตายอะ ยิงเข้าไปเลย อุ๊ยไม่แรงเลยอะ นี่ก็ยิงตอดไปเรื่อยๆนะ
Grant me your strength.
โอเคผมของ damage เยอะเกินไปละผมออกกัน ของกันบ้างดีกว่า
Behold my ascension.
อุ๊ยเมื่อกี้ถ้าโดนเซเลน่านี่ น่าจะตายนะครับ นี่ ที่ถ้ากดค้างน่าจะผมน่าจะตายก่อนนะ
Let go.
โอเคเกมนี้น่าจะ แล้วผมรอนี่ อุ้ยเขาฟิกเกอร์ออกไปก่อนนะครับ ตีป้อมล่างไอ้ป้อมบน โอเคเราเข้าไปเลยนะ จบแล้วนะครับเกมนี้ นี่ โอเคฮีโร่ใหม่ก็จะเล่นประมาณนี้นะ อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับตัวนี้ ว่ามันเพิ่งเข้าเซิร์ฟได้ น่าจะอาทิตย์2อาทิตย์แล้วมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค จบกันแล้วนะครับกับฮีโร่ใหม่เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบาย